เล่นเพลินจัด โอ้เดินหน้าได้แล้วเดินหน้าได้แล้ว เดินหน้าได้แล้ว เพราะการกดไลค์ทำให้อัลกอริทึมดันให้คนเห็นช่องผมมากขึ้นขอบคุณครับ อุ้ยอันนี้สนุก อันนี้สนุก
Tonight we are graced with the Lord of the Arena.
มี mech ใช่ไหมถ้ามี mech เล่นนี่เลย ตอนแรกก็คิดว่าเราจะซื้อ Tavern Tipper มา buff แต่นึกไปนึกมาเราต้องใช้ทองนี่หว่า ถ้าเรามัวแต่ไอ้นี่มันก็ไม่ได้หรอกนะ มันคืออะไรอ่ะ หมายถึง Anomaly เหรอครับ minion ทองทอง แล้วทุกครั้งที่เราซื้อ minion มันจะ refresh เอง เราไม่สามารถ refresh ร้านค้าได้ แล้วพอจบ turn มันจะ freeze ให้เองด้วย อย่างเท่ ทีเนี้ยเป้าหมายของเราก็คือทำยังไงก็ได้ให้เรา cycle ทองให้ได้มากที่สุด เพราะว่ามันซื้อแค่2ไง ถ้าเกิดว่าเป็นตัวแบบ Murloc tier 2 Murloc tier 2เงี้ย หรือว่าอย่างเงี้ย Patient Scout อย่างเงี้ย หรือถ้าจะดีไปกว่านั้นก็คือ Free Dealer Gambler เนี่ย เราก็จะสามารถได้ไอ้นี่เร็วขึ้น และเกมนี้เราก็น่าจะเล่น mech เพราะว่าถ้าเรามีไอ้นี่ปุ๊บเราเล่น mech หรือเราเล่นปีศาจเนี้ย มันก็จะทำให้ ตัว mech กับปีศาจเราใหญ่ขึ้น ใช่ใช่เหมือนเล่น Millhouse อะ แต่ว่า เป็น Millhouse ที่ไม่ต้องรี เป็น Millhouse ที่มี ความสามารถในการ เนี่ยอย่างเงี้ยมันเราแล้ว ขายไปหนึ่งที golden ไปเลยจ้า ก็ golden ไปเลยทีคะ คือถ้าเราไม่มี direction อ่ะผมจะเอามังกรตัวนี้ แต่ว่าเรามี direction ที่เราจะไป mech ถูกไหมเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ย ผมจะเอาเพราะว่ามันมาเร็วเราก็จะตัดสินใจไป mech เลย ระหว่างทางผมก็จะเอาไอ้นี่ ครับเนี่ยนะเนี่ยเราก็จะได้ไอ้นี่เร็วขึ้น ไม่รู้ turn ไหนแหละแต่น่าจะ turn 7 turn 8เนี่ยแหละถ้าเราโชคดีอะ ถ้าโชคดีเลยคือ turn 7เฮ้ยแต่2ตัวนี้น่าซื้อมากเลย ปัญหาคือเราไม่สามารถซื้อ2ตัวในบอร์ดเดียวกันได้ เราซื้อปุ๊บมันรีปั๊บ เราไม่ต้องขึ้นสูงกว่า tier 4ก็ได้ เพราะว่าถ้าเราจะเล่น mech อะเราอยู่ตรงเนี้ย ฟาร์มไอ้นี่ก่อนก็ได้ เพื่อไม่ให้แบบ ไม่ให้เราเสียเลือด ไม่ให้เรามีเลือด
This is a real nail biter.
น่าสนใจนะ แต่ว่า เราต้องใช้เงิน ผมต้องการใช้เงินครับ
A great recruit for the featherweight fight.
เนี่ยอย่างเงี้ย สนุกแล้วแหละ ทั้งวันก็ยังไหว ทั้งวันก็ยังไหว
The odds are in my favor.
ทั้งวันก็ยังไหว ขาด35 35ถ้านับ turn หน้า7 8เป็น7 8 9 10ก็คืออีก4 turn turn 8ได้ ถ้าแบบไม่ได้ทองเพิ่มเลยคือ turn 8ได้ แต่คือเราได้ทองเพิ่มอยู่แล้วอะเพราะฉะนั้น turn 7เราอาจจะมีสิทธิ์ได้ โอกาสที่เราจะได้ turn 7มีค่อนข้างสูง อุ้ยเราชนะ trade ด้วยเหรอ ก็ นะ30 30 30คือแล้วถ้าเราอยู่ tier 2อะโอกาสที่เราจะได้อะมันยิ่งเยอะ
Incredible athleticism on display tonight.
เพราะว่า มันมีอะไรพวกเนี้ย เราก็จะมีโอกาสเจออะไรพวกเนี้ย
The odds are in my favor.
แม่ คือมันยิ่งเจออย่างนี้มันยิ่งไม่อยากไปไหนอะ
Can it pack a punch?
ถูกปะ ใครมันจะอยากไปล่ะครับ มีแต่คนโง่เท่านั้นเลยครับที่อยากไป เทพองค์เทพสามตาเรามาดลใจเลย ดูดิ มีเวลาให้เท่าไหร่ล่ะครับ ผมก็ถามแค่นี้แหละว่ามีเวลาให้ผมเท่าไหร่
Let's see if this rookie can go the distance.
The odds are in my favor.
The odds are in my favor.
Such soothing beats. Golden my teeth,
เอาลืมลงไอ้นี่ไอชิบหาย เล่นเพลินจัด โอ้เดินหน้าได้แล้วเดินหน้าได้แล้ว เดินหน้าได้แล้ว บอกแล้วว่าเกมเนี้ยชนะหรือเปล่าไม่รู้แต่สนุกแน่นอน สนุกแน่นอน เนี่ยอย่างนั้นเราเล่นให้ได้ก่อนแล้วเราค่อย up tier ขึ้นไป
Let's watch that again. Oh, we can't?
จริงๆเรา up tier เลยก็ได้นะ เราจะทำยังไงให้เราใช้ทองอีก2วะ ไม่ได้ก็ต้องซื้อเลย
Let's see if this rookie can go the distance.
ปาบเอาให้ มันจบแล้วครับนาย มันจบแล้วครับนาย
Need a drink? Hush now, time for sleep. The odds are in my favor.
I'll do what I can. Not everyone can make the cut.
The odds are in my favor.
จบแล้วครับนาย
Decompress. Play some music. Hello, hello, hello.
Whoa, now that's just playing dirty.
มันจบแล้วครับนาย ผมก็บอกได้คำเดียวเลยว่ามันจบแล้วครับนาย ตอนนี้เราก็แค่ตีชาวบ้านชาวช่องไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะตาย โหเขาตี tier 7เราตาย ผมว่าจะขยับแล้วเชียร์ อ๋อเสียใจ เอ้า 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 tier 7เราไม่ตาย ชิบหายแล้ว ไอ้หำโดน15แล้ว sorry นะหำ up tier ไหม ควรจะ up tier นะ tier เอาทองแล้วกันเนาะ เมื่อกี้เราเจอ มีโจรสลัดให้เราไหม
Not everyone can make the cut.
โอ้ nice nice
This one looks small, but can it pack a punch?
เอาทองอะ แล้วไอ้นี่ขายทิ้ง turn หน้า เราก็อยู่แค่ tier 4ก็ได้เนาะเพราะว่า เราไม่จำเป็นต้องหวังขึ้นไปเอา Beatboxer อะไรอย่างนั้นปะ เราแค่ buff ไอ้2ตัวนี้ให้มันใหญ่ก็พอแล้ว แล้วก็หาแบบ หรือว่าเราจะใช้โอกาสนี้ในการ up tier ขึ้นไปดิ ก็น่าสนเนาะ เพราะยังไงแบบ 3-4 turn นี้เราน่าจะยังไม่แพ้ใครปะ เราก็ up ขึ้นไป tier 6แล้วเราก็เล่นจาก tier 6ก็ได้เนาะ เพราะว่ามัน2ทองเอง คิดอย่างนี้ก็ เหมือนจะถูก เราจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องช่องด้วยเพราะตอนนี้ช่องเราไม่มี
This is the fighter to watch out for, folks.
เมื่อผมกะว่า เราไม่จำเป็นต้องใช้ไง แต่ว่าเราใช้ โอกาสเนี้ยอัพขึ้นไปดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดเราเจออะไรที่มัน ไม่ชอบมาพากลอย่างน้อยเราก็สามารถที่จะ แก้เกมได้ถูกไหม ไอ้นี่ก็คงช็อกเหมือนกันนะ เพราะว่าตัวเองก็ถือว่าใหญ่มากเลยนะ แต่มาเจอเราปุ๊บ ก็เลยได้รู้ว่า ใหญ่แล้วมีใหญ่กว่า อัพ tier ขึ้นไปเลย แล้วเราก็ซื้อ ตัวไหนดีอะตัวนี้เข้มแข็งได้ภายในพริบตา ทอง อู้ Murloc มันไม่มี Murloc ให้โยนถูกไหม ก็น่าซื้อเหมือนกันนะ เราจะทิ้งไอ้นี่ไหม ไม่เป็นไร turn หนึ่ง turn หน้าก็ up tier แล้วก็ซื้อไอ้นี่ แล้วก็เริ่มเล่นได้เลย โอเค ไอ้นี่ไป เดี๋ยวเราต้องเริ่มคัดตัวแล้ว ไอ้นี่ไป ไอ้นี่ไป ถูกไหม โอ้ย แต่มันมี Murloc นะ เราเล่นไอ้นี่แบบ ผู้ยิง โอ้
These games do help me pass the
ถ้านายรอดไปได้นายก็คงตัวเริ่มเทิมเหมือนกันนะ คำถามคือนายรอดไปได้หรือเปล่า เหมือนจะมีสิทธิ์นะ เหมือนจะ ถ้ามีใครเคาะไอ้นี่ก่อนอะเรียบร้อย ตาย อารมณ์เหมือนเราเกมที่ผ่านๆมา ถ้ารอดจาก turn นี้ไปได้ turn หน้าคือมันเลย ถ้ารอดจาก turn นี้ไปได้ turn หน้าเขาคือแบบ ไม่มี อะไรหยุดเลย
Looks like this warband is revisiting their strategy.
เราจะลงอะไรอ่ะ เราจะซื้อรีลอยมาไว้ก่อนแล้วกัน
Hush now, time for sleep.
โอ้โอ ไอ้นี่ต้องไปเนาะ
A team is only as strong as their weakest minion.
เนี่ย ทุกครั้งที่จะลงไอ้นี่ก็ชอบลืมตลอดเลยอะ มันก็ใหญ่นะ <laughs> มันก็ใหญ่อยู่นะ เห็นแล้วก็เสียดาย นู่รีบอล แล้วเราก็ลง รีลอยถือไว้ในมือถูกไหม ขายนี่ทิ้ง
Bullseye.
เราจะทอนใครอ่ะ เราต้องการลงไอเนี่ย เราต้องปล่อยไอ้นี่ไปเงี้ยเหรอ ยังแล้วกัน เพราะว่าไม่งั้น turn หน้าเราก็ไม่มีอะไรเล่นถูกไหม
First blood.
ถ้าเราปล่อยไป
You just can't make this stuff up.
turn นี้ แล้วเราลง Murloc turn หน้าเราก็ไม่มีช่องเล่นละ เนี่ยตัวพวกนี้ถ้าเกิดว่ารอดไปได้อะ นี่ไง เอาไว้ reset โล่ไง ประโยชน์เหลือหลาย เฮ้ยแต่คือพวกนี้คือไม่ได้แบบกีกี้เลยนะ ทุกคนก็คือสามารถโตขึ้นมาแบบไวมากเลยอะ แค่ว่าเราโตมาก่อนเขาแล้วเราก็ไอ้นี่เฉยๆเราโตมาก่อนเขา ดูพูดเขา ไอ้นี่เราจะได้ใช้ไหมอะ เราเล่นเมกอะเราไม่ได้ใช้หรอก
Hush now, time for sleep.
End turn effect มันไม่อยู่ด้วยกันนะ ถ้าอยู่ด้วยกันก็น่าซื้ออยู่นะไอ้ถ้าแยกกันก็น่าซื้ออยู่นะ ตอนนี้เห็นปัญหาไหม ปัญหาของเราคือเราทองไม่พอ เราต้องการทอง เราต้องการไอ้ Beatboxer เพื่อเอามาใส่ทอง ถ้าเราลงไอ้นี่เท่ากับว่ามันจะ summon รีลอยถูกไหม แต่ถ้าเราซื้อแบรนด์มาแล้วเราเอาไอ้นี่กินอ่ะ คือตัวมันเท่าบ้านเลยนะ มันจะกิน6ตัวก็ตัวละเท่าไหร่90 100อ่ะ ลงแบรนด์กับคู่กับไอ้นี่คือ100อ่ะ
First place? You just can't make this stuff up.
อุ้ย แหมไม่ตีให้มันไอ้นี่ไปเลยล่ะ โอ้โห เอาวะ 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 เอาสิ reset ไป สวยงาม reset ไป โอ้ไม่พอนะเนี่ย ไม่พอนะเนี่ย ไม่พอนะเนี่ย พอแล้ว พอขึ้นมาทันที แต่เขาก็ชนะมาได้แบบแต่ละคนก็เลือดอาบทั้งนั้นเลยเนาะ เรามีโอกาสพลาดเยอะกว่า ยังไงเราก็ ไอ้นี่ไป ไอ้นี่ไป ไอ้นี่มา ถ้ามีแบรนด์มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเรา เข้มแข็งได้ เราไม่ใช่เข้มแข็งได้ เรา หาทองกลับมาได้ ด้วยอะไรบางอย่าง
A great athlete on and off the field.
ไม่มีตัวไหนน่าซื้อเลยเว้ย ทำไมมันไม่มีตัวไหนน่าซื้อเลยวะ
A solid minion for this team.
เราจะจบด้วยไอ้นี่ไหม
Go to sleep. Decompress. Play some music.
For justice!
If it ain't broke, stop. One of the recruits has been sacked from the team. This gladiator is using my favorite strategy.
You're far from
Winning!
อู้300ยังดีนะที่เรามีโอ้มัน302ตัว แต่ว่าถ้าไอ้นี่ตายก่อนมันก็แค่นั้นปะวะมันก็เรียกตัวไม่ใหญ่ออกมาปะวะ เรามีรีลอยซ่อนอยู่ ไอ้สู้เราไม่ได้หรอก เรามีทีเด็ดซ่อนอยู่ เฮ้ยไม่ต้องถึงรีลอยก็สู้ได้นี่หว่า โอ้ยแต่ถ้ามันมีปีศาจเป็นไอ้นกนั่นตัวเดียวนะ น่ากลัวจัดเลยนะ เราต้องหา reset อ๋อ ต้องหา reset
Lord of Thunder!
A semi-pro trying to get to the big leagues. Not everyone can make the cut.
ถ้าเกิดมัน ดันเป็นตัว ที่ อยากได้ขึ้นมานี่ซวยเลยนะ เมื่อกูก็ดีเนาะ
For justice!
The odds are in my favor. Need a drink? Need a drink?
Let's keep it rolling. Let's keep it rolling. The frozen winds guide me.
The odds are in my favor.
For justice!
Decompress. Play some music.
วิแจ่มเลย18อันนี้17ขายทิ้งไป
Critters can sing too.
เกะกะ
The odds are in my favor.
ขายทิ้งไป
Not everyone can make the cut.
15 เอามา
A great recruit for the featherweight fights.
เอาสิ
First place?
เอาสิ
You just can't make this stuff up.
รีบอลกันยุบยับยุบยับเลยอะ ผมไม่กลัวคุณหรอก โอ้มันมี Zap นี่หว่าเอ้ยตัวนี้มันน่ากลัวตรง Zap นี่แหละ เราต้องหาอะไรมา โอ้โหแม่เจ้า นายทำอะไรลงไป ไม่เป็นไรเรา reload ละ เอ้ยโอ้ มันรีลอยก่อนอ๋อ มันรีลอยก่อน โอเค โอเค ชนะยังไงก็ชนะ GG แล้ว เนาะ คือ เรามาแบบเข้มแข็งมาแบบ โกงจัดเลยทอริม นี่